แกล้งมันแล้วเดี๋ยวพอมันขึ้นไป เหยียบเอาก็ว่าลูกโหดร้าย ใช่ไหมพาเพลิน
เอาดิกัดเหมือนกันดิ
เออ
เอาดิเอาดิ
กำลังเล่นน้องหมาอยู่
กัดตูด
เออ เออเออ
เอ้ย
นี่
เกี่ยวขาเลย
เอาแล้ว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 มันเอาแล้ว
เออ
เออป๋ากัดตูดเลย ชิบเอาแล้ว นี่แน่ เออหาเขาเจอเปล่า ขุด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 หาปลามัน ภาพจำในอดีตนะคะเสื้อเหลืองที่แบบ แพนด้าเล่น ดูมันดิมันแพนด้าเล่นกับป๊าตอนนี้ก็ย้อนวันวานกลับมานะเนี่ยแต่ว่าตัวต่างกัน เออเออเออ
ให้ดู
ดูมันดิเห็นป้ามันตูดไอ้ป้ามันดมตูดด้วย เป็นไงอะมันร้ายวะล่ะ เออนี่แน่ ขุดขุดให้ป้าออกมา นี่โดนขบเหรอ เสร็จเสร็จ พาเพลินแกล้งป้า พาเพลินแกล้งป้า หาทางเข้าใหม่หาทางเข้าใหม่ <laughs> ขัดใจขัดใจแบบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เสร็จเสร็จ อย่ามาผ่านแม่นะ เสร็จเสร็จเสร็จ น็อกปั๊มเลย เออเออ เออ
เออกินเลย
โอเคเล่นกันไปนะแม่ปิดคอมก่อน